พามาชมต้นหว้าแม่น้ำโขงของทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีกันครับ ต้นนี้เป็นต้นหว้าที่มีลักษณะดีเลยทีเดียว มีลำต้นโบราณครับ มีความสวยงามในเชิงศิลปะครับ และก็กิ่งก้านด้านบนนั้นมีความสวยงามครับ รับกันเป็นอย่างดีครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาต้นไม้ขุดล้อมเกรดพรีเมียมครับ ไม้ขุดล้อมเพื่อเอาไปประดับบารมีสักหนึ่งต้นครับ ต้นหว้าแม่น้ำโขงนั้นเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่โชว์รูมไม้เอกชลบุรีได้ตระเตรียมไว้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่มีความอึดอดทนนะครับ ใช้พื้นที่ในการปลูกประมาณสัก สาม เมตร ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ลำต้นขนาด สี่สิบห้า นิ้วครับ เกือบ ห้าสิบ นิ้วแล้วนะครับ ต้นหว้าโบราณ และก็มีความคลาสสิกสวยงามแบบนี้ครับ นับวันก็หายากเต็มทีครับ ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่เอนชายนิดหน่อยครับ แต่ว่าได้ทรวดทรงองค์เอวที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ สีผิวโบราณครับ มีความสวยงามครบเครื่องเลยครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนครับว่าแม่น้ำโขงต้นนี้ครับ ก็ยังคงความสวยงามครับ ยังคงความคลาสสิกครับ <coughs> แวะมาชมต้นเป็นๆครับ แวะมาสัมผัสต้นจริงๆได้ที่โชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ คิดถึงไม้สวย คิดถึงไม้เด็ด คิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ